จัดให้ตามคำขอ หงส์แดงทุ่มตลาดครั้งประวัติศาสตร์ ตอบสนองความต้องการของฟานไดค์ที่อยากเห็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ ลิเวอร์พูล อังกฤษ หลังจากที่ตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์ได้ปิดฉากลงอย่างเป็นทางการ ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำตามคำเรียกร้องของ VirgilvanDijk กัปตันทีม ที่เคยกล่าวไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมว่า ทีมจำเป็นต้องมีซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อต่อยอดความสำเร็จจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก มันต้องเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ คำพูดของกัปตัน ย้อนกลับไปในช่วงท้ายฤดูกาลก่อน หลังจากที่ArneSlot พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้สำเร็จ แม้จะมีการเสริมทัพเพียงน้อยนิด ฟานไดค์ได้ออกมาเรียกร้องให้สโมสรเสริมความแข็งแกร่ง เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ให้ได้ มันต้องเป็นซัมเมอร์ที่ยิ่งใหญ่ และผมเชื่อมั่นในสโมสรและผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจ ว่าจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง กัปตันทีมได้กล่าวไว้ในตอนนั้น ในฐานะแชมป์มันเป็นงานที่ยากมากที่จะป้องกันแชมป์แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเสริมทัพเราจะสามารถก้าวไปอีกระดับได้ สโมสรตอบสนองด้วยการทุ่มตลาดครั้งประวัติศาสตร์ และลิเวอร์พูลก็ได้ตอบแทนความเชื่อมั่นของกัปตันทีมอย่างสมบูรณ์แบบ โดยการทุ่มงบประมาณไปถึง 446.2 ล้านปอนด์ในการเสริมทัพอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทำลายสถิติการซื้อขายของเกาะอังกฤษถึง 2 ครั้ง โดยการคว้าตัว FlorianWirtz 116 ล้านปอนด์และ AlexanderIsak 125 ล้านปอนด์ การซื้อตัว HugoEkitike ถือเป็นการใช้เงินสูงที่สุดเป็นอันดับ 4 ในประวัติศาสตร์สโมสร เสริมทัพในแนวรับด้วยมิลอส เคอร์เคส 40 ล้านปอนด์ เยเรมี ฟริมปอง 29.5 ล้านปอนด์ จอร์จี มามาดัชวิลี 29 ล้านปอนด์ และโจวานนี่ เลโอนี่ 26 ล้านปอนด์ แม้ว่าจะพลาดดีลของมาร์คเกฮีไปในชั่วโมงสุดท้าย แต่การเซ็นสัญญานักเตะใหม่ถึง 10 คน ก็เป็นการสร้างทีมในภาพลักษณ์ของArneSlot อย่างชัดเจน อาวุธเสริมในมุมมองของArneSlot ซึ่งก็สอดคล้องกับสิ่งที่ArneSlot ได้เคยกล่าวไว้เช่นกันว่า ผมคิดว่าเราสามารถหาอาวุธเสริมอีกสักหนึ่งหรือสองอย่าง ที่ทีมนี้ยังไม่มีได้ บางทีอาจจะมาจากการใช้ตลาดซื้อขายนักเตะ นั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น แม้ว่าทีมชุดใหม่นี้อาจต้องใช้เวลาในการปรับจูน แต่การเริ่มต้นฤดูกาลด้วยการชัยชนะ 3 นัดรวด ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดี และแสดงให้เห็นถึงศักยภาพอันน่าตื่นตาใจ ของลิเวอร์พูลกับอาวุธชิ้นใหม่เหล่านี้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ